ตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะครับ เช้าวันนี้ก็จะเดินทางไป อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ ก็ผมเคยไป ถ่ายรูปนกอยู่ประมาณ สองสาม ครั้งนะครับ แต่ว่าก็ ไม่เคยออกไปเช้าขนาดนี้นะครับ วันนี้ตั้งใจจะไปดู บรรยากาศ ตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะว่าบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำบางพระจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ เดินรอบๆอ่างเก็บน้ำนะครับ เพื่อที่จะ หาจุดที่จะถ่ายนกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ทั้งวันจะได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหม ก็ตอนนี้เราก็มาถึงถนนรอบอ่างแล้วนะครับ เวลาตีห้าห้าสิบก็ยัง มืดอยู่นะ เมื่อกี้ก็ขับ รถผ่านกับกลุ่มนักปั่นจักรยานตอนเช้านะครับ หลายสิบคันเลยครับ ก็อ่างเก็บน้ำบางพระเป็นสถานที่ที่ นักปั่นจักรยานแล้วก็นักวิ่งนิยมมา ออกกำลังกายกันตอนเช้านะครับ ก็ตอนนี้เวลาประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ แสงสีส้มก็ เริ่มหมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารอ ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นกันอีกทีนะครับ ว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ ขึ้นก็ประมาณ หกโมงห้าสิบนาทีนะครับ บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ ตอนเช้าๆนี่คนมาตกปลากันเยอะมากครับ บรรยากาศตอนเช้าก็ สวยงามอย่างที่เห็นครับ ก็เดี๋ยวเราจะย้ายไปที่ จุดเดินเข้าไปถ่ายนกกันนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำบางพระแล้วนะครับ เข้ามาข้างในแล้วก็ ได้ยินเสียงนกร้องเจียวจ้าวเยอะแยะมากเลย แต่ยังไม่เห็นตัวนะครับ เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปหาจุดนั่งรอนกนะครับ จะดูว่าวันนี้จะมีโชค ได้เห็นนกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงครับ บางไผ่นี้ก็ได้มาจาก Shopee นะครับ ราคาถูก ก็ซื้อมาลองดูนะครับ ว่ามันจะ ปิดบังสายตา นกได้หรือเปล่านะ ก็ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ยังไม่ได้อะไรครับ โชคดีเจอ เจ้าบ้านที่ดีนะครับ พี่เขาบอกหมายถ่ายนกมรดกนะครับ กำลัง เข้าออกรังนะครับ ป้อน ลูกนกนะครับ ตอนนี้ก็นั่งถ่ายอยู่ตรงนี้รอ นั่งเฝ้านกมรดกนะครับ บินเข้าออกรังป้อนอาหารลูกนะ นี่นั่งมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ บินเข้าออกไปประมาณ สามรอบ นะ ก็แต่ละรอบก็ ถ่ายไม่ทัน นะครับ ตอนนี้ลองย้ายมามุมหน้าตรงดูบ้างนะครับ จะดูว่ากล้อง Nikon ดี เจ็ดห้าศูนย์ รุ่นเก่าจะโฟกัสทันหรือเปล่านะครับ บริเวณต้นไม้ข้างหน้านี่เลยครับ ตรงกลางภาพ เป็นหมายที่ นกมรดกนะครับ บินเข้าออกรัง ตั้งแต่นั่งมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่ก็บินเข้าออกตลอดนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็เริ่ม เริ่มจะหิวข้าวแล้ว ตอนนี้ก็อยู่บริเวณสนามกอล์ฟเขาเขียวนะครับ พี่ที่เจอที่ อ่างเก็บน้ำบางพระบอกว่ามี นกหัวขวานนะครับกำลังเข้าออกรังนะครับ เพื่อที่จะป้อนอาหารลูกนะ ก็เลยมาตามพิกัดที่พี่เขา แจ้งไว้เนาะ ก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ เป็นโพรงต้นไม้นะครับ ต้นไม้อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนนี่เองครับ ก็มายืนเฝ้าตอนนี้ก็เห็น นกหัวขวานบิน ผ่านไปผ่านมาอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้จังหวะที่บินเข้าโพรงนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้อง รอจังหวะต่อไปครับ ก็เมื่อกี้ พ่อแม่นกก็บินออกจากกิ่งไปแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะ เจอแมลงแล้ว บินไปจับแมลงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา รอจังหวะที่เขาบินกลับมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะบันทึก เรคคอร์ดวิดีโอกัน เดี๋ยวจะมาดูนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่า จะคาบแมลงในปากแล้วก็ ป้อนลูกในโพรงหรือเปล่านะครับ ก็น้องโผล่หัวออกมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็ถ่าย วิดีโอดักไว้นะครับ แต่ว่า ตัวผู้ปกครองยัง ไม่เอาแมลงมาป้อนสักทีนะครับ คุณลูกคุณลูกนี่ก็ โผล่หัวมาดูหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ รอกันต่อไปครับ การถ่ายนกก็ต้องรออย่างใจเย็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าอยากจะได้ ช็อตสวยๆนะครับ ตอนนี้ก็พยายามรอจังหวะที่จะถ่าย เป็นคลิปวิดีโอนะครับ จังหวะที่ พ่อแม่นกกำลังบินป้อน ลูกที่อยู่ในโพรงนะครับ ก็รอกันต่อไปครับ ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ บินมาป้อนแป๊บเดียวแล้วก็ไป ถ่ายได้ สิบเอ็ด วินาทีพอดีนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูกันในคอมครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ วันพักผ่อนของผม ก็การชาร์จแบตของผมเนี่ยมัน อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้ก็อากาศร้อน แต่ว่ามันก็เป็นความสุขนะครับ เป็นความสุขที่ได้ออกมาทำอะไรที่ชอบนะ หลังจากทำงานเหนื่อยมาทั้งสัปดาห์นะครับ ก็ออกมาเหนื่อยต่อในการ ตากแดด สัมผัสอากาศร้อนนะครับ มาเฝ้านกถ่ายนกตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่ายสามนะครับ ก็ mission complete เรียบร้อย คิดว่าได้ภาพดีๆนะ สองที่นะครับ ทั้งที่บางพระแล้วก็ บริเวณถนน ข้างๆตัวสนามกอล์ฟเขาเขียวนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีที่บางพระด้วยนะครับ ที่ บอกพิกัดถ่ายรูปให้นะครับ ทั้งสองจุดเลยนะครับ ทำให้วันนี้ออกมาก็ไม่เสียเปล่านะครับ ก็เดี๋ยว กลับบ้านกันครับ